ครับ สวัสดีครับผมก็มา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการฟันหุ้นช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายนนะครับ ก็โอ้โหช่วงนี้ฝนตกชุกเหลือเกิน ชุ่มฉ่ำจนโอ้โห น้ำรอระบายเยอะมากนะฮะอืมก็ไปไหนไปไหนระมัดระวังด้วยนะครับอืมอาจจะแบบรถติดอย่างเงี้ยอืมขับรถระวังลื่นนะครับ ถนนลื่นครับผมนะฮะ ของเราก็มาเจอกันนะครับในวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ ช่วงบ่ายสองมีนัดกันฟันหุ้นนะครับ ก็จะนำหุ้นน่าสนใจนะครับ ที่แบบแนวโน้มดูดีนะครับ เป็นโอกาสสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังมาเช็คข้อมูลกับ นักวิเคราะห์ของเรานะครับ ว่าปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนแปลงหรือดีขึ้นไหมเป็นอย่างไรแนวโน้มข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถแชร์เก็บไว้ ดูเองก็ได้นะครับ ใน บางทีแบบราคามันเคลื่อนไหวแบบผันผวนอย่างเงี้ยมาเช็คข้อมูลที่น่าจะแบบมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ดีขึ้นนะครับ หรือว่าแชร์ให้เพื่อนในเฟซในกลุ่มนักลงทุนต่างๆนะครับ ก็ ดีเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มช่วยเพิ่มการมองเห็นให้กับรายการของเราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็วิทยากรทุกท่านที่มาให้ความรู้ข้อมูลกับของเรากับพวกเรานะครับ วันนี้เป็นตัว ก็เคยอัปเดตมาละนะครับ AMATA ราคามันก็ ปรับตัวขึ้นนะครับ มีสลับพักย่อบ้าง แต่ว่าดูแล้วเทรนภาพรวมก็ยังดีนะดูแล้วมีโอกาสก็ยัง ไปต่อได้อีกนะครับ เราก็มาอัปเดตข้อมูลกับพี่น็อตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีพี่น็อตครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องอ๋องแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับ พี่น็อตก็ที่เคยพูดกันเนาะครั้งที่เร็วๆนี้ AMATA นะครับ ว่าแบบครึ่งหลัง
เดือนที่แล้วเนาะน่าจะสักประมาณเดือนที่แล้ว
เออมัน แบบดียอดขายที่ดินมีโอกาสแบบดีมีแบบ
ค่ะ
ตัวรายได้สาธารณูปโภค backlog ดีอยู่นะอัปเดตเป็นไงบ้างพี่ณตอนนี้พี่ที่ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วอืม
จริงๆต้อง จริง เออจริงๆต้องบอกว่าภาพรวมของกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมพี่ว่าดูดีขึ้นนะคะก็วันนี้อาจจะมีข่าวเอ่อบางบริษัทที่เขามีการเหมือนเซ็นสัญญาที่ดินเอ่อขนาดใหญ่นิดนึงในธุรกิจเอ่อเอ่อตัวรถยนต์ อี วี นะคะก็จริงๆถามว่าเอ่อ
อืมอืม
แนวโน้มการลงทุนกับทิศทางการลงทุนในธุรกิจนี้นะคะ รวมไปถึงกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเองเป็นยังไง ต้องบอกว่าเอ่อเท่าที่เราอัปเดตมาจากบริษัทล่าสุดมานะคะ ก็แนวโน้มดูดีขึ้นจริงๆนะคะ ด้วยเอ่อ demand ที่มาจาก เอ่อหลายๆปัจจัยด้วยกันนะคะ ทางบริษัทเองเนี่ยมองว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะคะ ที่วันนี้เราอาจจะเห็นความขัดแย้งเอ่อของในหลายๆจุดยุทธศาสตร์ในโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อสงครามการค้าที่ทางบริษัทเองก็เชื่อว่าเอ่อระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาวันนี้ยังมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างประเทศประเทศไทยเองก็น่าจะเป็นการผลิตประเทศหนึ่งที่ได้ประโยชน์นะคะ
อืมอืม
รวมไปถึงเรื่องไต้หวันนะคะล่าสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเอ่อทางผู้บริหารหรือว่าทางบริษัทอมตะเองก็มองว่าเอ่อทั้งไทยเองและเวียดนามเองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เอ่อจะได้ประโยชน์จากการขยายกำลังการผลิตหรือว่าย้ายถิ่นฐานการผลิตในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็เอ่อถ้าให้อัปเดตธุรกิจล่าสุดที่เอ่อทางอมตะเริ่มมีการเอ่อพูดคุยหรือว่าทำพวก แอล โอ ไอ กับลูกค้าเนี่ยก็เอ่อต้องบอกว่าเอ่อมีหลายๆธุรกิจที่เป็นธุรกิจเดิมที่ยังคงเติบโตได้ดีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเอ่อยานยนต์หรือว่ากลุ่มออโต้เองนะคะ ในกลุ่มของตัวเอ่อรถยนต์ อี วี หรือว่าฝั่ง Renew เองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเอ่อโลจิสติกเคมีภัณฑ์ต่างๆ ก็ยังโตอยู่ รวมไปถึงล่าสุดเนี่ยคือ Data Center นะคะ ที่เอ่อวันนี้เนี่ยอมตะได้ฐานลูกค้าหรือว่าเริ่มมีการขยายฐานลูกค้าในกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งทางอมตะเองเนี่ยเอ่อรองรับถามว่าทำไมเอ่อลูกค้าถึงได้สนใจอมตะนะคะในการที่จะมาตั้งถิ่นฐาน
อืม
คือส่วนหนึ่งต้องบอกว่าทางอมตะเองมีโรงไฟฟ้านะคะ แล้วก็การทำธุรกิจ Data Center นะคะ มัน มันก็ต้องการใช้ไฟเยอะนะคะเพราะฉะนั้นอมตะเองเนี่ยสามารถฟีดฟีดในเรื่องของไฟฟ้าให้กับลูกค้าได้ดี
อืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อล่าสุดมาเอ่อการคุยกับลูกค้าหรือว่าเอ่อเอ่อการซื้อขายที่ดินเพิ่มเติมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นในในกลุ่มธุรกิจแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นด้วยค่ะ
อืมครับพี่เอ่อ
ค่ะ
ตอนนี้ backlog มันเป็นยังไงพี่ครับผม พี่น็อตครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าพี่เดี๋ยวพี่ขอไปอัปเดตในส่วนของยอดขายที่ดินก่อนละกันนะคะ
อืมอืมได้ครับพี่
ทางบริษัทเนี่ยยังยังมองอยู่อย่างนี้ค่ะว่าปีนี้การตั้งเป้าตัวยอดขายที่ดินยังยังยังไม่ได้มีการปรับใดๆนะคะ ปีนี้เขายังตั้งเป้าอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่นะคะ ซึ่งก็เติบโตมาจากปีที่แล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆโดยประมาณ
อืมอืม
เราเองเนี่ยเรามองอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่โดยประมาณนะคะ
อืมอืมครับ
ครึ่งปีแรกเนี่ยขายไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่
โหน้อยมาก
ก็ยังไม่ได้เยอะมากตัวเลขกลมๆคือประมาณ
อืมอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าแต่ต้องบอกว่าเอ่อเวลาการขายที่ดินของอมตะค่ะ
ครับ
เราไม่อยากให้มองเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
อืมอืม
เพราะถ้าเกิดน้องอ๋องหรือว่าท่านผู้ชมกลับไปมองเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ไตรมาสหนึ่งอะขายได้สิบไร่เองนะคะ
เออเออ
แล้วก็มาไตรมาสสองที่ขายได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไร่นะคะ
เออเออครับพี่
ซึ่งก็มีสัดส่วนการขายของไตรมาสสองเนี่ยทั้งเวียดนามแล้วก็ทั้งที่ไทยค่ะ เอ่อถามว่า แล้วครึ่งปีหลังจะสามารถทำได้ไหมต้องบอกว่า
เออเออเออ
วันนี้ทางบริษัทเองก็ยังมั่นใจอยู่นะคะแล้วก็ถือว่าเอ่อเป็นยังเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าครึ่งปีแรกของ AMATA ส่วนใหญ่จะเป็น low season ทั้งในส่วนของการขายที่ดินแล้วก็ในส่วนของการบันทึกรายได้ด้วยนะคะการขายที่ดินเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเราอะเวลาเรามีการตั้ง budget อะไรสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างหลายๆบริษัทก็ก็ตามนะคะเวลาเราตั้งพวก CapEx plan ต่างๆอะพอต้นปีเราไม่ได้ใช้ท้ายๆปีเรารีบใช้เลยนะคะเพราะว่าเรากลัวว่าปีหน้าเราจะถูกหักลบ
อืมอืมอืม อืมอืม
ลดลด
ลดงบ
งบประมาณลงหรือว่าอ่าหรือว่าเป็นช่วงที่เราวางแผนไว้แล้วว่าปีนี้เราต้องลงทุนเท่าไหร่ขยายกำลังการผลิตเท่าไหร่เพราะฉะนั้น
อืม อืมอืม อืม
เช่นเดียวกันค่ะก็ท้ายๆปีก็จะเป็นช่วงที่ทั้งการปิดงบงวดของจีนของญี่ปุ่นมันก็คือไตรมาสสามและไตรมาสสี่นะคะเพราะฉะนั้นก็
อืมอืมครับ
จะเป็นช่วงที่นักลงทุนหรือว่าเอ่อ investor จากต่างชาติเนี่ยเขาจะมีการทรายการซื้อสัญญาเนี่ยเอ่อ เอ่อทรายสัญญาแล้วก็ซื้อขายที่ดินเนี่ย
อืมอืม
เยอะมากเป็นพิเศษในช่วงครึ่งปีหลัง
อืมอืม
บริษัทเนี่ยณวันนี้
ครับ
quarter to date มาคือเอ่อเซซะว่าสองเดือนแรกของเดือนเก้าเนี่ย
อืมอืม
ยอดขายที่ดินเนี่ยไตรมาสสามยังไงก็สูงกว่าไตรมาสสองแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืมครับ
ห่วงนะคะว่าเอ่อจะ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 ไม่ถึงเป้าหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้พี่เชื่อว่าอย่างนี้ค่ะพี่เชื่อว่าอย่างน้อยๆการขายที่ดินในปีนี้จะ
อืมอืม
ไม่แย่ไปกว่าปีที่แล้วนะคะเพราะว่า
อืมอืมครับ
อย่างที่บอก demand ของหลายๆ industry เริ่มกลับมา
อืมอืม
ในภูมิภาคเราเองทั้งไทยแล้วก็เวียดนามซึ่ง
อืม
AMATA เองเขาก็มีตัวนิคมอุตสาหกรรมในเวียดนามด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเป็น location หรือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่หนึ่งที่ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่า demand จะมาทางไทยหรือมาทางเวียดนามเองเนี่ย AMATA เองก็ได้ในส่วนของการขายที่ดินด้วย
อืม อืมครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราตั้งเป้าปีนี้สัก หนึ่งพัน ไร่นะคะตอนครึ่งปีแรกเลขกลมๆคือทำไม่ได้สัก
อืมอืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเป้า
อืมอืมครับ
ไตรมาสสามไตรมาสสี่กลับมาดูกันพี่เชื่อว่ามันจะเติบโตแบบก้าวกระโดดในส่วนของการขายที่ดินนะคะ
อืม ไอ้ปีที่แล้วมันเท่าไหร่พี่น็อต
ในส่วนของ backlog
ปีที่แล้วครับพี่ขอโทษทียอดขายที่ดินเท่าไหร่พี่ปีที่แล้ว
เอ่อ ตัวเลขของการขายที่ดินปีที่แล้ว
อืม
เอ่อปีที่แล้วน่าจะประมาณถ้าพี่จำไม่ผิดประมาณแปดร้อยอะค่ะประมาณเกือบๆแปดร้อยไร่นะคะ
อืม อืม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 ครับผม
แล้วก็ถ้ามาดูในเชิง backlog เองปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
backlog ในมือเลขกลมๆคือ ห้าพันสองร้อย ล้านนะคะ
อืมอืมครับ
ถือว่าเยอะเลยทีเดียวถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาก็ขึ้นมาหลายร้อยล้านเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ใน ห้าพันสองร้อย ล้านเนี่ยเป็นตัวเลข backlog ที่อยู่มาจากเวียดนามเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
อืมอืม
ซึ่งเวียดนามก้อนเนี้ยจะไม่บันทึกรายได้ในปีนี้นะคะเพราะว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมในส่วนของที่ดินให้กับลูกค้า
อืมอืม ครับ
ก็จะยกยอดไปเป็นปีหน้าแล้วก็เป็นปีต่อไป
อืม
ส่วนที่เหลืออีกประมาณเอ่อสองเอ่ออีกประมาณ
สามพัน
เอ่อ สามพัน กว่าล้านเนี่ยก็ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน
อืม
กว่าล้านตรงนี้เนี่ยจะถูกบันทึกเป็นรายได้ในปีนี้ก็คือในครึ่งปีหลังนี้ค่ะ
อืมอืมอืมครับพี่
เพราะฉะนั้น เซสเลขกลมๆคือ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย ล้านจาก backlog ก้อนนี้
อืมอืม
จะถูก บันทึกเป็นรายได้ในครึ่งปีหลัง
อืมอืม
ซึ่งดูแล้ว เอ่อประมาณการรายได้ของเราในปีนี้ก็
อืม อืม
เอ่อยังยังสอดคล้องกันกับไทม์ไลน์ของการบันทึกของตัว backlog นะคะแล้วก็รวมไปถึง AMATA เองเขาจะมีในส่วนของรายได้ของตัวสาธารณูปโภค
อืมอืม
หรือที่เขาเรียกว่า utility เองเนี่ยมันก็ยังเอ่อทำรายได้ได้ดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องไฟต้องบอกว่าเรื่องต้นทุน utility เองมันอาจจะปรับเพิ่มขึ้นแต่ด้วย volume เองเนี่ยเชื่อว่าพอลูกค้าเข้ามาเยอะๆเอ่อการการใช้หรือว่าตัว volume เองมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างที่บอก data center เองลูกค้าเข้ามาก็ต้องการใช้ไฟมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืมอืมครับ
เอ่อแนวโน้ม utility เองเชื่อว่ายังเป็น cushion หรือว่ายังเป็นส่วนที่เป็นเอ่อรายได้ประเภทที่เป็น recurring ที่รองรับเอ่อตัวรายได้ของตัวบริษัทได้ดีระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็
อืมอืม
เราประเมินรายได้ปีนี้ประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านโดยประมาณเติบโตจากปีที่แล้วประมาณ
อืมอืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเชื่อว่าเอ่ออันเนี้ยยังยังสามารถไปถึงได้ยัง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 ไม่ต้องปรับประมาณการ
อืมนะครับก็เอ่ออย่างนี้ยอดขายมันก็คงจะดีกว่าครึ่งแรก เยอะไหมพี่น่าจะเยอะเนอะอืม
อ๋อแน่นอน ต้องแน่นอน <laughs> ต้องแน่นอนค่ะอันนี้
<laughs> เออ
เรามองยอดขายครึ่งปีหลังนะบวกลบหกร้อยถึงเจ็ดร้อยไร่โดยประมาณ
เออเออครับ
เวลาลูกค้าเข้ามาทีหนึ่งอะค่ะถ้าถ้าเป็นรายใหญ่ๆนะเขาก็จะใช้กัน
อืม
พี่ว่าเลสเซแบบรายหนึ่งก็บวกลบห้าสิบไร่โดยประมาณถ้าเป็นรายใหญ่ๆก็
อืมอืม
เอ่อมันก็โอกาสถ้ามีถ้ามี demand เยอะๆโอกาสการ achieve เอ่อตัว target มันก็จะจะจะง่ายขึ้นค่ะ
อืมนะครับโอเคก็อ่าครึ่งหลังเนี่ยก็แนวโน้มเนี่ยนะดีแน่นอนนะครับรอติดตามดูนะครับสำหรับตัว AMATA แล้วก็มีรายได้ไอตัวค่าสาธารณูปโภคมันมีความเสี่ยงอะไรไหมครับพี่น็อตนอกจากแบบเศรษฐกิจอย่างเงี้ยหรือต้องรอจีนอยู่อย่างเงี้ยครับพี่เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าแบบมันจีนก็ยังล็อกดาวน์เรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่มันจะมีแบบโอกาสมามาแบบมาเซ็นไหมพี่แบบเพราะ backlog ก็เตรียมส่งมอบแต่ว่ายังมันเซ็นไม่ได้อย่างเงี้ยมีความเสี่ยงไหมพี่น็อต
พี่พี่มองว่างี้เอ่อวันนี้เองจีนก็ยังยังเรียกว่ามีความผันผวน
อืมอืม
ในเชิงของ policy ของตัว Zero COVID อยู่นะคะวันหนึ่งอาจจะปิดวันหนึ่งอาจจะเปิดแต่ว่าวันนี้เรามองว่าเรามีเวลาอีกสักสี่เดือนโดยประมาณสำหรับที่จะปิดปีนี้นะคะพี่เชื่อว่า
อืมอืมครับ
เอ่อ เอ่อโอกาสที่จะหลุดหรือว่าไม่ไม่ไม่มาเซ็นเนี่ยมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าเชื่อว่าจะเป็นเป็นการพลาดที่น้อยลงแล้วกันคือเรายังมีโอกาสให้เขาเดินทางมานะคะแล้วก็เชื่อว่าการเดินทางถ้าธุรกิจมันจะต้องเรียกว่าดำเนินต่อ เอ่อจะต้องขยายอย่างที่บอก CapEx มันต้องมีมันต้องใช้เนี่ย
อืมอืม
เอ่อเชื่อว่ายังไงเขาก็เอ่อจะสามารถเดินทางมาเอ่อสายหรือว่าส่งมอบที่ดินได้เอ่อระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่า
อืมอืม อ๋อโอเค
ด้วย policy ของจีนเองโดย overall มันอาจจะดูเหมือนมันไม่ค่อย smooth มากนักแต่ว่า
อืมอืมอืม
เอ่อวันนี้เองเอ่อเราก็มองว่าโควิดเองมันก็เริ่มเป็นโรคแบบอ่าวันนี้ของประเทศไทยเราก็เป็นโรคประจำถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นก็เอ่อเอ่อการดูแลรักษาอะไรต่างๆหรือว่าการเดินทางต่างๆมันก็ใกล้เคียงจะปกติอยู่แล้วนะคะ
อืมอืม อืมครับ
เอ่อถามว่าความเสี่ยงนอกเหนือไปจากเรื่องนี้มีอะไรอีกบ้างก็จริงๆเอ่ออยากจะมองว่า เอ่อวันนี้เองเนี่ยเรื่องเอ่อความขัดแย้งในหลายๆภูมิภาคอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเป็นความเสี่ยงแต่ว่าวันนี้เรายังเป็นในเชิงของ upside risk อยู่คือทางประเทศไทยหรือว่าเวียดนามเองเรายังถือว่าเราได้ประโยชน์อยู่นะคะแต่ว่าในอนาคตก็เราในเรื่องของเศรษฐกิจโลกหรือว่าภาพรวมต่างๆก็อาจจะยังต้องอัปเดตต่อว่าจะมีอะไรที่จะกระทบกับทางภูมิภาคเราบ้างหรือเปล่าค่ะก็น่าจะเป็นเรื่อง
อืม
macro หลักๆค่ะ
ครับพี่
แต่ถ้าในเรื่องไมโครเองตัวบริษัทเองเนี่ยที่ดินในมือมีรออยู่เยอะนะคะแล้วก็เรื่องสถานะทางการเงินเรื่อง
เออ อืมอืม
cash flow
อืมอืมอืม
พี่ถือว่าดีมากค่ะสำหรับสำหรับธุรกิจนี้นะคะ
ครับ เออพี่แล้วเรื่องการเมืองมันเกี่ยวไหมพี่น็อตครับอย่างแบบข่าวนายกอย่างเงี้ยเออ
<laughs>
<laughs> เกี่ยวไหมพี่
เอ่อพี่มองอย่างนี้ค่ะ
อืม เออ
พี่มองอย่างนี้เนื่องจากว่าพี่เองก็อยู่ในทีม อี อี ซี ของทาง เอส ซี บี เอสเราเนาะ
อืม
พี่มองอย่างนี้ว่า อี อี ซี อ่ะเป็นอะไรที่ยังต้องทำต่อวันนี้ อี อี ซี เรามีมาแล้วห้าปี
อืมอืม
แล้วก็มันอาจจะมีความเรียกว่าเอ่อ delay ไปบ้างชะลอไปบ้างแต่ การลงทุนเม็ดเงิน มันขยายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแต่การลงทุนหรือว่า
อืมอืม
investment value ต่างๆมันเพิ่มมาจากฝั่งเอกชน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเองรัฐบาลเองเนี่ยเรามองว่าเอ่ออันนี้มองกันในเชิงของ macro policy ไม่ว่าจะรัฐบาลไหน อี อี ซี มันก็ยังต้องไปต่อ
อืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นในเชิงของเอ่อเรียกว่า core policy หลักของประเทศของอีอีซีของของเศรษฐกิจในโซนนี้มันยังไปต่อ
อืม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  อืมอืม อืมอืม
เอ่อส่วนที่เป็นเป็นเป็นทางด้านเอกชนเป็น investment ที่เอกชนต้องเสริมเติมเข้าไปเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เติมไปเรื่อยๆแล้วมันเกิดแบบ เอ่อเรียกว่าเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างไม่ว่าจะเรื่องสนามบินเรื่องรถไฟความเร็วสูงก็ตามเนี่ย
อืมอืม
มันมันจะเป็นตัวหนุนแล้วก็เชื่อว่าใช้เวลาแต่มันก็ดำเนินต่อไปค่ะ
อืมนะครับผมโอเคเอ่อกำไรเติบโตเท่าไหร่ครับพี่น็อตในในในปีนี้แล้วก็ต่อเนื่องปีหน้าก็ได้พี่
โอ้
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าปีนี้กำไรดีมากนะคะเพราะว่า
อืม
ครึ่งปีแรกอ่ะเขามีการขายโรงงาน
เออใช่
ในเวียดนามไปทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโรงงานในเวียดนามอ่ะเขาให้กำไรพิเศษค่อนข้างเยอะครึ่งปีแรกขายไปสองรอบคือไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองเนี่ย
อืมอืม อืมอืมครับ
เอ่อกำไรพิเศษเข้ามาประมาณพันกว่าล้านนะคะเพราะฉะนั้นดูโดยเน็ตๆโดยโดยรวมถ้าเราเอารวมเป็นแบบเหมือน
อืม
net profit เลยหรือว่าเอ่อฝั่งกำไรสุทธิเลยคือรวมรวมไอ้ส่วน extra ของการขายเอ่อโรงงานไปด้วยเนี่ยที่อาจจะมองกำไรปีนี้ไปจนถึงบวกลบแบบ สองพัน ล้านนะคะจากปีที่แล้วที่เขามีกำไรอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่า cash flow เขาดีแน่นอนนะคะสินทรัพย์ที่มีอยู่ก็เอ่อเป็นสินทรัพย์ที่เรียกได้ว่ามี value ละกัน
อืมครับแล้วปีหน้าโตต่อเท่าไหร่ครับพี่น็อตครับโตเยอะไหมพี่ปีหน้า
คือ ปีหน้าเองอยากจะให้ลองกลับมาดูในส่วนของ core operation ละกันนะเพราะว่า
อืมอืมครับ
ปีหน้าพี่เชื่อว่าการขายโรงงานในเวียดนามอาจจะไม่เห็นแล้วนะคะเพราะว่า
อืม
เอ่อวันนี้เองโรงงานในเวียดนามเองมันเหลือค่อนข้างน้อยมากๆแล้วนะคะถ้าเรากลับมาดูในเชิงตัว core operation เองเนี่ยปีหน้าเราอาจจะมองกำไรอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบวกลบนะคะในปีนี้เนี่ยตัว core เองก็คือต้อง เอ่อไปหักลบแล้วมันก็อาจจะอยู่ประมาณเอ่อบวกลบประมาณพันล้านนะคะเพราะฉะนั้นปีหน้าดูแล้วมันก็ยังเติบโตอยู่ค่ะ
อืมอืม อืมนะครับโอเคสุดท้าย AMATA ราคา fair price เท่าไหร่ครับพี่น็อตครับที่ให้ตัวนี้ไว้
เออเราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทห้าสิบนะคะ พี อี อยู่ประมาณ สิบเจ็ด เท่าค่ะ
โอเคนะครับ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาทอ่ะ AMATA นะครับก็แนวโน้มผลการทำงานดี
ค่ะ ค่ะ
backlog เยอะยอดขายที่ดินก็โตนะครับผมโอเคนี่ขอบคุณพี่น็อตมากนะครับพี่ครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นในส่วนของตัว AMATA นะครับที่เราก็นำมาอัปเดตกันซึ่งก็ ก่อนหน้าก็ ก็เคยคุยกับพี่น็อตแล้วเนอะเรื่องเรื่องไอ้ตัวตัวเนี้ยนะครับ AMATA ในแบบประมาณแบบช่วง ช่วงเนี่ยแบบแถวๆนี้มั้งผมจำไม่ผิดตรงเนี้ยแถวๆนั้นแหละประมาณแบบต้นเดือนเออก็คือหนึ่งเดือนพอดีนะครับที่เรานำมา อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งราคาหุ้นมันก็ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องมีแบบ ปัจจัยบวกเรื่องอาจจะย้ายฐานการผลิตมาแบบไทยเวียดนามอย่างเงี้ย AMATA ก็กินหมดนะครับเพราะว่ามีที่เวียดนามด้วย ยอดขายที่ดินนะครับก็จะเร่งตัวขึ้นใน ครึ่งปีหลังนะครับ กำไรเติบโตดีทั้งในปีนี้แล้วก็ปีหน้าโตต่อเนื่องนะครับราคาหุ้น ที่มาวันนี้ก็เห็นมันเป็นโอกาสนะเพราะว่ามันแบบพักตัวแล้วก็เริ่มมีสัญญาณแบบฟื้นอีกครั้งหนึ่งก็ลองดูแล้วกันถ้าใครมีอยู่ก็ ยังสามารถที่จะถือได้นะครับ พอดูแล้วแถวประมาณสักยี่สิบสองบาทอะไฮเดิมผมว่าน่าน่าจะไปได้นะเออหรือว่าแบบ คือชุดการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันมีแบบตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นเป็นสอง อ่าสามอย่างเงี้ยนะครับสี่แล้วก็เป็นห้า อีกขาหนึ่งที่แบบแถวสักยี่สิบเอ็ด หก ยี่สิบสองบาทอ่ะเออผมว่าจะได้น่าจะมีขึ้นหนึ่งรอบเนี้ย ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ เอ่อสิบเก้า หก สิบเก้า เจ็ดต่ำกว่าคัตลอส รับก็ยี่สิบห้า ยี่สิบจุดหกได้นะฮะอันนี้เป็นแบบ เอ่อเล่นรอบอีกสักรอบหนึ่งน่าจะมีโอกาสอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าใครมีอยู่ก็อาจจะไปรอขายตรงนั้นเหมือนกันหรือแบ่งขายไปบ้างก็ดีนะครับสำหรับตัวตัวเนี้ยนะก็เล่นเล่นได้อยู่นะครับอีกรอบหนึ่งลองดูแล้วกันเป็นแบบอีกสักคลื่นหนึ่งเป็นคลื่นห้านะครับอันนี้คือ AMATA ที่เราก็ นะครับเชิญพี่น็อตมาอัปเดตให้ข้อมูลกันก็ยังดีอยู่นะครับไม่เปลี่ยนแปลงครับที่เคยคุยไปตั้งแต่ในเดือนที่แล้วนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตทีนึงแล้วกันนะครับชิงชิงนี่นะครับเบาๆเพราะว่าก็แนะนำมาแล้วว่าเออมันก็ขึ้นมาแล้วก็แนะนำต่อนะมันก็เบาๆหน่อยก็ได้ถูกไหมครับอืมนะหลายท่านก็มีกำไรกันหมดแล้วอะนะเออใครไม่มีก็สามารถเข้าได้ตามแนวที่บอกแล้วกันนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ <laughs> ไม่พบกันใหม่วันอังคารหน้าสำหรับฟันหุ้นแล้วก็เจอกันในพรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้าเดลี่อีกทีหนึ่งนะครับ แปดโมงสี่สิบ ถึง เก้าโมงสิบ ถึง เก้าโมงสี่สิบ นะครับโอเคนี่เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ